ดูสั่นยิกๆเลยนะ
อืม เออเออ
นะอัดอัดแน่นมาก
คือเวอร์มาก พี่จะบอกว่าขนมของพี่ตัวเนี้ยมันก็แบบกว่าพี่จะได้มามันก็แบบ ยากมากเลย
ทำไมทำไมก่อนใครนะพี่ใครพี่พี่เป็นลูกจากไหน
มันยากมาก ขนมที่อบอะไม่
อ้าว
เยอะอยู่นะเออเห็นป่ะมันเป็นขนมปังแบบแน่นๆเออ
อุ้ยมันแน่นมากเลยอ่ะ กินแล้วอิ่มอ่ะ ใส่ขิง
ใส่ผงขิงนะจ๊ะ
ขนมกับขิงมันจะเข้ากันยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
เสิร์ฟรีวิว
แหมบรรยากาศแบบนี้อ่า
คืออะไร
ใกล้ๆเทศกาลแบบคริสต์มาสแล้วอ่าอ่ะเพื่อพูดถึงคริสต์มาสนุ่นนึกถึงอะไรที่เป็นแบบขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยเราแบบ
อื มคุกกี้
อ่า
ให้เป็นคุกกี้แบบรูปแบบ
เหมือนแบบขนมผิงอะไรอย่างงี้ไหม
เออแบบขนมผิงขนมอบอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่าแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาแค่แบบนั้นแน่นอน
แต่ว่าก็มี
เอ
อ
อพี่มีมาแน่ๆแต่ว่าพี่จะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยสมมติถ้าเป็นแบบว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นพุดดิ้ง
ื ม อ่า พุดดิ้งอ่า
อ่าเขาจะแบบเน้นกินแบบพุดดิ้งอ่ะทั้งเดือนธันธันวาเลย
แล้วของไทยอ่ะ
ของของไทยเรามีด้วยเหรอคะ
<laughs> ไอ้ยมาจอปีใหม่นี่ไงที่มันเป็นอะไรอะคุกกี้กล่องแดงอะ
อ่ากล่องแดงในตำนานอ่าเขาเรียกว่าทุกทุกปีจะต้องมีอ่าแต่วันนี้เราไม่มีนะจ๊ะ
คือ
<laughs> พี่จะบอกว่าขนมของพี่ตัวเนี้ยมันก็แบบ กว่าพี่จะได้มามันก็แบบ ยากมากเลย
ทำไมทำไมก่อนใครนะพี่ใครพี่พี่เป็นลูกจากไหน
มันยากมาก ก็คือตัวนี้ค่ะนี่
อะไรอ่ะ
ชื่อว่า panettone
มันเกี่ยวอะไรกับคริสต์มาส
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังก็คือ panettone เนี่ยก็คืออ่ะชื่อมันก่อน
อือหือ
pane เนี่ยคือแปลว่าขนมปัง
ปาเน
เออในภาษาอิตาลีอ่าแล้วคำว่าโทเน่ มันแปลว่าใหญ่หรือว่ามีขนาดใหญ่ แต่ว่าทุกคนก็จะมองว่ามันแปลว่าขนมปังใหญ่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แปลว่าขนมปังใหญ่อ่า
อ่าฮะ แล้วแปลว่า
มันมีเรื่องเล่าอ่ะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแต่ว่าระหว่างนี้หนูแกะก่อนละกันอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่าระหว่างที่น้องนุ่นแกะนะคะเราก็จะมาบอกว่าเออแบบตำนานของขนมอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างอะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยแบบว่าพศประมาณพันสี่ร้อยถึงพันห้าร้อย
หูพันสี่
เออพันสี่ร้อยถึงพันห้าร้อย
แล้วปีนี้โอ้
มันจะมีการจัดงานเลี้ยงที่เป็นงานคริสต์มาสอ่างานหนึ่งที่แบบเขาจัดแบบโอ้โหแบบใหญ่แบบโออาอลังการมากแต่ทีนี้ก็จะมีหมดเลยเครื่องดื่มอาหารอะไรอย่างนี้แต่ว่าสสมัยก่อนพี่จะบอกก่อนว่าการทำขนมหวานในในสมัยก่อนเขาใช้เวลาทำอะเป็นวัน
อืม
วันหนึ่งเลยนะก็คือ
ปกรณ์
เออไม่จ้ะ
อุ้ย
เมื่อก่อนอิตาลีเขาไม่ได้มีน้ำตาล นะจ๊ะเออ
อ่ะ
เวลาเขาเขาจะทำอาหารเนี่ยขนมหวานเนี่ยเขาต้องเอาน้ำตาลจากพวกผลไม้หรือผักที่พอเราเราเอาไปผ่านกระบวนการความร้อนมันก็จะมีแบบคาราเมลอย่างเช่นพวกอ่าหัวหอมเวลาที่แบบว่าเวลามันมันไหม้มันก็จะมีแบบความหวานออกมาแล้วก็จะแบบคล้ายๆคาราเมลใช่เขาต้องเอาน้ำตาลตรงนั้นอะมาทำขนมซึ่งมันใช้มันใช้เวลานานมาก
อืม อืมก็คือน้ำตาลในนั้น ก็คือตั้งแต่วัตถุดิบเลย
ใช่ มันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่า
ซื้อน้ำตาล
เออซื้อน้ำตาลใส่เลยเออตอนนั้นอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า
จบ
งานอ่ะใกล้จะเริ่มแล้วแต่ขนมที่อบอ่ะไหม้
อ้าว
เออแล้วแบบอีอีตัวแม่งานอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่าเฮ้ยต้องทำทำยังไงดีแบบกระวนกระวายแบบว่าทั้งครัววุ่นวายหมดแล้วก็มีเด็กอยู่คนนึงชื่อโทนี่
ก็กินไม่ได้ดิ อืม อ่าโทนี่ปาเนโทนี่ไม่ใช่
อ่าชื่อโทนี่ ยัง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 นางอ่ะขออาสาว่านางสามารถทำขนมได้
<laughs> ว้ายเสนอตัว
อ่าแต่ว่าเป็นเด็กที่อยู่ในครัวอยู่แล้วนะเออแต่ว่าเออพี่จะบอกว่าคนคนในสมัยนั้นอะด้วยด้วยด้วยความเป็นเด็กอะเขาก็จะเขาจะไม่เชื่อใช่ไหมอ่าแต่ว่า
เออ แบบเด็กมันไม่น่าเชื่อถืออะไรงั้น
เด็กมันก็จะแบบว่าอยากลองอะเพราะว่ามันมันเป็นขนมที่มันทำของมันอยู่แล้วทุกวันแบบว่าเวลาที่แบบพักอะไรเงี้ยมันมันก็จะอบขนมตัวเนี้ยทำอืมปุ๊บ
อืม
อ่ะอีอีเจ้าแม่งานก็เลยเลยบอกว่าอ่ะงั้นลองดู
อืม
เด็กก็เอาพวกแป้งขนมปังอ่ะเอามาเอามาผสมกับพวกอะไรนะผลไม้ผลไม้เชื่อมเออ
อืม
ผลไม้แห้งแล้วก็จะมีแบบหญ้า
ก็คืออันที่มันแบบผ่านกระบวนการมาแล้วบ้าง
อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ใช่ใช่แบบเหมือนแบบเอาผลไม้แล้วก็พวกธัญพืชหลายๆอย่างอะเอามาผสมกัน
อืม
ใส่ในแป้งแล้วก็อบจะออกมาเป็นอันนี้แล้วพอนี้พอมันได้ขนมอันนี้มาเสร็จใช่ไหมคนอ่ะก็กิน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 ทั่วงานแล้วเขาบอกเฮ้ยอร่อยกินแล้วเขาก็ถามแบบสมมติว่าหนูไปเสิร์ฟใช่ไหมเขาถามหนูว่าอันนี้ขนมขนมอะไรเนี่ยพอหนูไม่รู้ว่าขนมอะไรหนูบอกว่าเป็นขนมของของโทนี่อ่าแต่ทีนี้ด้วยภาษาอิตาลีอ่ะเข้าใจปะขนมของโทนี่สมมติถ้าแบบภาษาไทยไม่แบบขนมโทนี่ขนมโทนี่ขนมโทนี่ถ้าภาษาอิตาลีมันจะเป็น
อืม ใครทำ อ่า อ่าอ่า
pane ก็คือขนมปังใช่ไหมโทนี่คือคือคือชื่อ
อือหือ
panettone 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 จนเป็นปาเนโทเน่ใช่อ่า
ปาเนโทนี่อ่า ก็คือรวมแล้วจริงๆคือขนมของโทนี่
ใช่แต่ว่าเขาพอเหมือนมันมันก็เหมือนว่าเอาชื่อเขามาตั้งอ่านั่นแหละอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นยังไงอ่า
อืม ไม่ตื่นเต้นอ่ะขนมของโทนี
อ่า เอ่อ panettone นะจ๊ะไป
ยังมีความได้กลิ่นอยู่เลยอ่ะ
อือ
โห
อุ้ยลูกกงลูกเกดนี่ไง เยอะอยู่นะเออเห็นป่ะมันเป็นขนมปังแบบแน่นๆเออเรามาชิมกันดีกว่า
อุ้ยมันแน่นมากเลยอ่ะ กินแล้วอิ่มอ่ะ
อ๋อกลิ่นมันคือไอ้นี่เลยอะเออธัญพืชอะ
กลิ่นธัญพืชกลิ่นลูกเกด
เนื้อมันจะแน่น
นั่น
อืม
ตอนแรกคิดว่าที่มีลูกเกดเยอะๆอะจะเหมือนขนมปังลูกเกดแบบในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เหมือนนะเพราะว่าขนมปังมันแน่นมากอุ้ย
อืมอืมอืม ไม่เหมือนนะ ใช่
แต่จะบอกว่าเห็นเป็นขนมปังแบบเหมือนขนมปังที่ไม่มีไส้อะแต่มันหวานนะ
อืม ใช่มันหวานนะ
อาจจะแบบด้วยธัญพืชด้วยลูกเกดหรือด้วยส้มอะไรคือแบบหวานเลยอะ
อ๋อ ที่เขาบอกว่าสมัยก่อนมันมันไม่มีน้ำตาลไงแต่พอใช้อันนี้มันก็เลยหวาน
ไม่มีน้ำตาล อืมมันเลยเป็นความว้าวในคนสมัยก่อนว่าอุ้ยทำไมแบบอุ้ยของใครแบบอร่อยจังอุ้ยแต่มันหวานจริง
เออ อ๋อ เออ ทำให้หวานได้ไงใช่ใช่ เออ
ไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนหมายถึงว่าคือพอเห็นหน้าตามันแบบดูมีแต่เนื้อคิดว่ามันจะจืด
ใช่ไหมตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันจะแบบว่าจืดๆแล้วก็แบบว่ามีมีมีรสชาติของแบบลูกเกดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้
อืมแต่นี้คือแบบอุ้ยหวานเลยอะใช่
หวานทั้งอันนะจ๊ะเออตัวที่แบบหนูจะต้องเคยเห็นแน่ๆเลย
ว่า ว้า ยเพราะว่ามันคริสต์มาสมากไง
น่ารักมาก
อันนี้แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของขนมคริสต์มาสได้เลยนะ
ใช่ทุกคนก็จะต้องมองว่าแบบว่าเอ้ยคริสต์มาสเราต้องเจออะไรแบบนี้
ความแบบ บ้านมีหินมงหินม้า
ยังไม่หมดจ้ะอ่า
ว้าย อันนี้ของจริงที่พูดถึงไปว่าคริสต์มาสนึกถึงอะไรต้องเป็นคุกกี้
ใช่ นี้นะคะชื่อว่า Gingerbread
หือ
อ่า
อุ้ยชื่อเขียนมาก
ถ้าเกิดชื่อชื่อแบบคนไทยเรียกแบบขนมขนมขิงขนมปังขิง
ของ ของของปังขิง
เออขนมปังขิงเพราะว่า
เพราะว่ามีที่มาเหรอเนี่ย
ในเนี้ย
ใส่ขิง
ใส่ผงขิงนะจ๊ะ
กินได้หรอ
มันเป็นการถนอมอาหารเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือคนคนสมัยก่อนอ่ะเขาอยากเก็บไว้นานเออเราก็ต้องใช้พวกเอ่อธัญพืชหรือพวกเอ่อสมุนไพรอะไรเงี้ยใส่เข้าไปผงขิง
จริงปะเนี่ ย อืม อืม
อ่า อาจจะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะใช้แบบว่าผงขิงแล้วก็มีก้านพลู
อ่า
อ่ามีผลลูกจันทร์อะไรอย่างนี้ใส่เข้าไปด้วยอ่าเพื่อที่แบบว่าถนอมอาหารให้ขนมมันอยู่ได้นานขึ้น
ว้ายน่าขอลงไปอีก อื
อ่าแล้วในเนี้ยเวลาเรากินไปอ่ะเขาบอกว่ามันจะแบบแอบกัดปุ๊บแล้วก็จะมีกลิ่นของของเครื่องเทศนิดนึง
ม เฮ้ย
อืม
ขนมนะ
อืมเป็นขนมแต่ว่าใส่พวกเครื่องเทศเข้าไปเอามาเดี๋ยวมาชิมดีกว่าว่าเป็นยังไง จริงนุ่นลองหยิบแล้วลองเดี๋ยวลองดมดมที่มือตัวเอง
วิขิงจริงเฮ้ยมันไม่เหมือนขนมเลยกลิ่นไม่ใช่เลยอะขนมกับขิงมันจะเข้ากันยังไงอะ
จริง มาชิมกันละกัน
ขอกัดที่กวางก่อนเลย
อ่าขอกัดที่แขนเด็กคนนี้ละกัน <laughs> อุ้ย เจ้าคิดว่ามันจะกรอบแบบว่าเหมือนคุกกี้แบบผงอ่ะไม่ใช่อุ้ยกลิ่นขิงชัด
อืมแบบโป๊กโป๊ก เอาดีนะหวานด้วย
เออแต่ว่าโหมันกินได้
อืมคือหนูอะเป็นคนไม่ค่อยกินผักไม่ค่อยกินแบบเครื่องเทศแรงๆ
อืมอืมอืม
จะไม่ชอบเลยคือแบบได้กลิ่นเอาจริงว่าไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นแต่พออันกินอันเนี้ยก็ขนม
อืม อืม
คือมันเข้ากันได้ยังไงเออกินได้อร่อยด้วย
มันกินได้ อืมแต่ฉันงงว่าพอดมอ่ะแล้วมันไม่อยากกินแต่พอกินปุ๊บอ่ะ
อืม
มันต้องกินเออเหมาะกับน้องๆหนูๆเนาะเด็กๆมันนะน่าจะชอบกัน
อืมขอกินอีก อืมด้วยแบบรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงแม้กลิ่นจะแบบงงๆแบบว่า
แต่เด็กอ่ะคงคงไม่ดมหรอก
เออเห็นแล้วกินเลย
ใช่ไหมคนจะกัดไปเลยกินเพื่อว่ากินได้นี้เป็นตัวสุดท้ายละอ่า
โอ้ยนึกว่าเจจะหมดแล้วยังไม่หมดอีก
ยังยังชื่อขนมก็คือชื่อว่าสโตเลน
สโตเลน
อืมสโตเลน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 
อืมสโตเลนสโตเลนอันนี้ไม่เกี่ยว
พี่อยากจะบอกว่า
ว่า
คนเยอรมันเนี่ย เขาทำรูปลักษณ์ให้เหมือนพระเยซูที่ประสูติออกมา อ่า ก็เหมือนแบบเด็กทารกที่ห่มผ้าสีขาว
อ่า
อื มข้างในเนี่ยก็จะมีผลไม้อบแห้ง
งั้น อีกแล
แล้วก็ผลไม้เชื่อมแล้วก็พวกธัญพืชอะไรอย่างนี้อยู่ข้างใน
้ว อืมอาจจะคล้ายตัวแรกอุ้ยแต่ว่ามันเพราะว่าแบบทุกอย่างมีตำนานแล้วก็จะมาด้วยนานเพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีน้ำตาลสำเร็จรูปทุกอย่างก็จะมีผลไม้ธัญพืชเข้ามาเฮ้ยเห็นไหมล่ะฉลาดแหละ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องเออเห็นไหม <laughs> เราตัดตรงนี้เลยละกันให้มันเห็นข้างในเลย
โอเค
เออ
โอ้ย
อืมเหมือนไหมเออเห็นไหมก็บอกแล้วคนจะเหมือนแบบว่าเด็กทารกที่ห่อด้วยผ้าสีขาว
งานใหญ่มาก ห่ออืม
โอ้โหอย่างแน่นอ่ะ
อันแรกได้แล้วนะอันนี้จะยังไง
อุ้ย อื
ดูสั่นยิกๆเลยนะ
ม อ่ะ
คุณนั้นเป็นขนมปังจริงปะเนี่ย
อุ้ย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 แต่ข้างในสวยมาก
อะไรอ่ะ อุ๊ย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 อันนี้ดูจะเลิศเป็น
อุ้ย แม่อันนี้คือดีอ่ะเออเออ
finale แน่เลยอ่ะ คุณนะอัดอัดแน่นมากเขาบอกว่าแน่นมากจะกัดได้ปะเนี่ย
คือเวอร์มาก อืม
อะไรอ่ะ
ข้างในมันนิ่ม
อืมมันกรอบแค่ข้างนอก
เออ
กรอบนอกนุ่มใน
กลิ่นเปลือกส้มอืม
อันเนี้ยไข่ไอ้พวกผลไม้อบแห้งเยอะมาก
เยอะ อืม
ดูเป็นหวานจากผลไม้จริงๆอ่ะ
อืม อืมอืมเหมือนเหมือนต้องกินโดนโดนไอไอซิ่งนิดนึงอร่อย
ไอซิ่งใช่ไหม
อืม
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 ด้วยความที่ไอซิ่งมันหนา
ใช่ใช่ใช่มันจะนัวพอลงไปปุ๊บมันจะนัว
พอเราไม่ได้เป็นคนทำอ่ะเราไม่ค่อยคิดอะไรเรากินอย่างเดียวแต่พอเราแบบเนี่ยรู้ประวัติรู้ว่าแบบลองเออ
ใช่ไหม รู้ประวัติรู้ว่ามันต้องอะไรยังไง
อุ้ย
เป็นไง
ปานี่อ่ะ
ใช่คริสต์มาสปีนี้จะไม่เหมือนปีต่อๆไป
พอเรา
เพราะเราฉลาดขึ้น
ใช่เรารู้แล้วทั้งประวัติก็รู้ในการทำอะไรก็รู้เห็นไหมล่ะ
เออแต่ไม่ทำเองนะ
ซื้อ
ซื้อซื้อเหอะซื้อเหอะง่ายกว่า
<laughs> หรือมีคนอยากทำให้ไหมคะ ไม่รู้จะพูดอะไรกินอยู่พอดี
อ่าเป็นไงแล้วนี่ก็คือขนมืที่เราให้น้องชิมดู
อ ม ไม่คือตอนแรกพี่จูนแค่บอกว่าจะพาไปกินขนมก็คิดว่าแบบง่ายๆกินง่ายๆแต่พอมากินแล้วแบบเล่าตำตำนานนะให้ฟัง
เออ เราจะมานั่งกินเฉยๆได้ยังไงโอ้ยเราก็ต้องรู้อะไรก่อนสิพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะ
เฮ้ย คุณนา ดูดิแต่อย่าดูดิหน้าตา
เออ ถ้าเรารู้ประวัติปุ๊บเราก็จะเห็นคุณค่าของมัน
อืมใช่รู้เรารู้สึกกินอร่อยขึ้นอะมันแบบมันกัดไปแล้วอุ้ย
อ่ามันมาจากอะไรใช่พอเรากินปุ๊บเราจะบอก อ๋อมันทำจากอันนี้รสมันรสชาติมันเลยเป็นแบบนี้
เหมือนอะไรรู้ปะกัดปุ๊บแล้วนึกถึงเลยว่าเขากำลังทำอยู่อะ
เออ <laughs> แต่เราอยากทำปะ
อืมไม่ <laughs> ซื้อดีกว่าทำไม่ได้เหรอคะ
การทำขนมมันก็เหมือน เอ่ออารมณ์แบบการมีแฟนอะเราต้องใส่ใจอะ
คือนี่ว่าจะออกแล้วนี้แหละเอาเข้ามาอย่างเงี้ย
นี่นะคะก็เป็นขนมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะอยากเห็นคอนเทนต์อะไรที่แบบเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอ่าอยากให้พวกเราแบบปาร์ตี้แบบไหนอ่า
อืมเห็นข้างหลังหรือเปล่า
เออเราพร้อมที่จะปาร์ตี้สุดๆก็คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะที่สำคัญวันนี้ต้องขอเราทุกคนอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยเออ
คอมเมนต์ด้วย
เออเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะให้น้องๆนะคะ มากินขนมกันนะโอเค
มีคนรอกินอยู
มีคนรอ่กินอยู่ป้าเดี๋ยวเราขอลากันเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
ที่ต้องอร่อยนะ
มันจะมีกลิ่นกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นผลไม้
กลิ่นเลยครับ
มีกลิ่นทุกอัน
อร่อยก่อนอร่อยก่อนออกกล้องออกกล้อง
เพราะว่า
อันนี้จะบางนะ
อ่าบาง เพราะว่า
อันนี้ดีเลยกลิ่นไม่ยังไม่แรง
อุ้ยเขาบอกว่าดีอ่ะ
สองอันเนี้ยกลิ่นมันจะบางกว่าอันแรก
อืม
น่ากินง่ายกว่า
อันเนี้ยขาวๆเหลืองๆเหมือนกันแค่เปลี่ยนสี
อ่ะเหลืองเหลืองเหลืองอะ รสชาติเหมือนกันปะเหลืองเหลือง
เหมือนกัน
เขียวขาวรสชาติเหมือนกันปะ
เหมือนกัน อันนี้หิวละ
เอ้าก็กินไปแล้วนี่เขียวขาว
<laughs> อืม เฮ้ย
แล้วมันแข็งยังวะ
เอาคุกกี้ไง